วันนี้แม่พามาทำอะไรนะ แม่พามาร้านเกมค่ะ มาดูว่าที่นี่มีอะไรบ้างไปดูกันเลย อ่ะก่อนอื่นมาแลกเหรียญกันก่อนหนึ่งร้อยบาท อ่า ตู้แรกเราจะมาเล่นตู้เกมค่ะ อันนี้ไม่เคยเล่นเลยนะ ให้หมุนน่ะ แล้วถ้าได้เลขที่มีตุ๊กตาก็ได้ค่ะ อุ๊ยจะได้ไหมลุ้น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 อ้า ได้ไหมอ่ะ อุ้ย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 หัวกะโหลกค่ะ หัวกะโหลกอดได้เลย <laughs> เอาอีกทีนะคะ คราวนี้แม่เล่นบ้าง ว้าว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  เออทีเดียวกันเลยค่ะ ไม่ได้ไปตู้อื่นดีกว่า เรามาตู้คีบบ้างดีกว่าค่ะ เลือกก่อนนะว่าตู้ไหน มีตุ๊กตาเยอะมาก มีหลายแบบให้เลือกเลย เขาบอกว่าอันนี้เนี่ย คีบได้แน่นอน เขาบอกว่าของมันต้องมีนะคะ ของมันต้องมี เป็นตู้คีบเกาหลีเนาะ เอาเราเลือกเป็นนกแก้วค่ะ โอ้ยไม่โดนอะไรเลย ไปที่อื่นดีกว่า อ่ามาตู้กดตุ๊กตาบ้างค่ะ อันนี้เราก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันเลยนะ มันเล่นยังไงอะอ๋อเลื่อนเลื่อนขวาได้ แล้วเราก็ไม่สามารถเลื่อนอีกได้แล้วใช่ไหม ถ้าใครเล่นนะคะ เทคนิคอันนี้ก็คือเอารูใหญ่ๆค่ะ จะง่ายกว่า ถ้าใครเล่นตู้นี้แล้วได้ตุ๊กตามาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ อ้าว ตู้นี้ตักตุ๊กตาอันใหญ่ค่ะ ไม่เคยเล่นเลย ว้าว เคยเล่นแต่ตู้เล็กๆอะอันนี้ก็คือเราจะได้ตุ๊กตาตัวใหญ่กลับบ้านเลยอะทุกคน ว้าว อ่า เริ่มตักไปแล้วค่ะ ได้น้องเป็ด อุ้ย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  ยังไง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  ตัวนั้นจะได้แล้ว เย้จะได้แล้วอ้าว ปิดค่ะ แปวแปวแปว อ้าวเปิดแล้วเปิดแล้วเราหยอดเหรียญเข้าไปก่อนนะ อ้าได้แล้วโอเคดีมากค่ะ ต่อไปนะคะ เอาอีกตัวหนึ่งเป็นน้องเป็ดอีกแล้วล่ะโหนี้เราจะได้เป็ดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะเอาอีกทีค่ะ คราวเมื่อกี้ไม่ได้คราวนี้ต้องได้โอเคไม่ได้ คราวต่อไป ได้ไหมได้ไหมได้ไหมได้ได้ ได้เป็ดค่ะได้เป็ดอุ๊ยตัวนั้นจะได้ปะ เป็ดคือได้ตัวละอ่ะมาต่อ อุ้ย โอ้โนทำไงล่ะทีนี้อ้าได้น้องกระต่ายมาตัวหนึ่งค่ะ ถ้าใครอยากได้ตัวไหนเอาตัวนั้นน่าจะได้เนาะ เป็ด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 ลงมาเถอะเป็ด ลงมาสักทีหาขาห้อยอยู่อย่างนั้นแล้วต้องลงมาแล้วแหละ จะลงมาไหมจะลงมาไหมจะลงมาไหม อ่ะต่อค่ะ น้องเป็ดอีกแล้ว อ่ะ จะได้ไหมอะน้องเป็ดตัวนั้นน่ะ อุ้ยน่าตื่นเต้นอ่ะ จะได้ตัวไหนสักตัวไหมเนี่ย อ้าเป็ดลงมาแล้ว สรุปเราก็ได้มา สามตัว